รัฐบาลจะเปิดประเทศแล้วนะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศ หลายประเทศเลยเข้ามาได้ แล้วคนในประเทศไทยเราอยากจะไปเที่ยวไหนบ้าง บางคนก็อาจจะอยากไปเที่ยวนอกบ้าน ไปที่ไกลๆไปต่างจังหวัด ไปเหนือล่องใต้ก็เป็นความสุข แต่ว่าเราไม่นะคะ เราเราอยากจะไปถือศีลแปด อยากออกนอกบ้านเหมือนกันน่ะ แต่อยากจะไปทำบุญ อยากจะไปปฏิบัติธรรม ถามว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยทำได้ไหม ทำไมจะต้องออกไปข้างนอกด้วย เออ พระท่านก็สอนให้เราทำอยู่ที่บ้านนะ เจริญสตินั่งสมาธิ ทำที่บ้านนี่แหละ ทำได้ไหม ทำได้ ทำตอนเช้าทุกวัน สวดมนต์นั่งสมาธิ สำหรับเจริญสติ ที่เขาไว้ทำตลอดเนี่ย จะทำได้แค่ไหนอยู่ที่บ้าน มันก็ไม่ไม่สัปปายะสำหรับคนอย่างเรา ในเรื่องการต้องหาอาหารหาข้าวหาปลาให้ตัวเองกิน ไม่นับที่ว่าจะต้องหาให้ในสมาชิก เอาดูแค่ตัวเอง เราจะต้องคอยรับของเวลาคนมา มาหาหน้าบ้านคนมาส่งของ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ก็โหแบบ เขาไม่ให้ไปไหนก็ใช้สั่งซื้อสั่งอะไรก็ใช้สั่งของ ก็จะมีคนมาส่ง ไหนคุณลูกจะ work from home ก็ทำงานที่บ้าน แล้วก็น้องหมาอีกสองตัว ซึ่งเห่า แล้วแต่เขาเห่าอ่ะ คือมันไม่สัปปายะนะในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นพอเขาเปิดประเทศ คือเขาเปิดประเทศคนนักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วก็อาจจะแบบ ปล่อยในเรื่องอื่นเนี่ย เราก็จะถือโอกาสเนี้ย คือช่วงนี้ก็จะออกไปข้างนอกบ้านดีกว่า คือออกไปก็คือออกไปปฏิบัติธรรมนะคะ อาจจะเป็นที่วัดหรือสถานที่ที่เขามีการปฏิบัติธรรม คือไปก็แบบตัดตัดไปเลยใช่ไหมคะ เราไปถึงที่วัดและไปสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็จะสามารถตัดสิ่งที่กังวลได้มากกว่า คือเข้มข้นกว่าเรียกอย่างนั้นเถอะ เขาเปิดประเทศเพื่อนสนิทหลายคนก็ไปเที่ยวกันเพลิดเพลิน แต่ใครจะไปเที่ยวไหนก็เขาก็จะส่งรูปมาให้ดูในไลน์ แต่เราก็คิดว่าไปปฏิบัติธรรมดีกว่าไปถือศีลแปด คือไปชาร์จแบตให้ตัวเองนะคะ ไปดูกายดูใจของเราให้มันเข้มข้นมากขึ้น เหมือนไปชุบตัวขำๆนะคะ ไปชุบตัวเนี่ย ไปชุบตัวเหมือนพระสังชุบทอง แต่นี่มีค่ามากกว่าทองอีกนะ เพราะว่าทองเนี่ยเอาข้ามไปอีกชาติหนึ่งไม่ได้ แต่ว่าบุญกุศลเนี่ยเป็นอริยทรัพย์ติดตามเราไปทุกชาติ ทุกชาติเท่าที่เราต้องเกิด สำหรับวัคซีนนี้ก็ฉีดไปแล้วสองเข็มก็เป็นแอสตรา เวลาที่จะเข้าไปปฏิบัติเนี่ยเขาก็บังคับให้ตรวจเลย เอ ที เค อ่ะ กัดพลาดอีกครั้งหนึ่ง พอตรวจเสร็จโอเคผ่านแล้วก็เข้าไปอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็อยู่จนกระทั่งครบเวลาเราจะไปสามวันห้าวันหรือว่าเจ็ดวัน ก็ห้ามออกมาเลย คือออกมาก็คือกลับบ้านเลย ดูมันก็เข้มข้นแล้วก็ปลอดภัย ระดับหนึ่ง เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่มาฟังก็มาโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สาธุสาธุค่ะ